ตัวกอบแก้วนี่คือทำประมาณปี 59 ก่อนหน้านี้คือทำขนมอย่างอื่น คือขนมเทียน แล้วก็พวกข้าวตู ตอนนี้ก็เป็นอาชีพหลักนะคะ ก็ได้เลี้ยงในกลุ่มสมาชิกด้วย แล้วก็เลี้ยงในครอบครัวของตัวเราเองด้วย ขนมเกี่ยวกับขนมกล้วยหอมที่เราทำจะต้องกรอบและบาง เป็นกล้วยหอมทอง ก็เลยเอามารวมกันว่าเป็นกรอบแก้วหอมทอง ในกลุ่มของกรอบแก้วหอมทองนี่ก็จะมีสมาชิกประมาณอยู่ประมาณ 10 กว่าคน แต่ที่ทำจริงๆแล้วนี่ก็ประมาณอยู่ประมาณ 4-5 คนนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้คือเศรษฐกิจค่อนข้างแบบว่าเงียบนิดนึง จำนวนสมาชิกก็ลดลง ในเรื่องของกองทุนบทบาทสตรีนี่รู้ได้เพราะว่าพอดีว่าผู้ใหญ่บ้านมีการ เหมือนกับ มาบอกจะได้มีเงินทุนในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซื้อกระทะซื้อตู้อบอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ได้จากตรงนี้มาก็ถือว่าก็โอเคเป็นการเริ่มต้นนะคะ ซึ่งเริ่มต้นมาจากตรงนั้นแล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้ได้ค่ะ เคยทำได้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งจะแบบไม่มีวันว่างเลย คิวจะยาว หลังจากที่ ประมาณช่วงเศรษฐกิจตกเนี่ย เราก็จะเหลือทำแค่อาทิตย์หนึ่งแค่2วัน3วันค่ะ จากที่ทำ7วันเต็ม คือเราไม่มีเงินทุนในเรื่องของ การซื้อวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งค่อนข้างจะสูง เพราะต้องซื้อตอนนั้นคือทำเค้กกล้วยหอมด้วย ก็ต้องซื้อตู้อบ ซึ่งราคาก็ หลายอยู่ ค่ะ แล้วก็พวก ซึ้งนึ่งอะไรต่างๆเนี้ย อันนี้ก็หลายตังค์นะคะ เพราะเวลาเรานึ่งพวก ขนมเทียน ขนมเข่งต้องใช้ซึ้งใหญ่ และกระทะใบใหญ่ แล้วไหนจะเตาแก๊สที่จะต้องมารองรับ แล้วก็ภาชนะต่างๆ มันก็โอเค คือ ถ้าเราแบบทำด้วยตัวเองเนี่ย ทุนเราก็อาจจะแบบไม่พอค่ะ ก็ได้ทุนตรงนี้มาก็ถือว่า ก็ได้โอกาสที่ดี นี่เป็นขั้นตอนของการทำกรอบแก้วหอมทองนะคะ เราได้กล้วยมาแล้วเนี่ย เราก็จะมีการมา ปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมีการแบบสไลด์ในกระทะเลยนะคะ แล้วก็มีการพักสินค้าไว้ก่อน นะคะ เพื่อจะมีการแบบว่า ปรุงรสหรือว่าทำการฉาบในขั้นตอนต่อๆไปพอจะมีการฉาบเสร็จแล้วเราก็จะมีการเข้าตู้อบนะคะ พอเข้าตู้อบเราก็มีการแพ็ค นะคะ แพ็คผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อเตรียมจัดส่งจัดจำหน่ายใน1วันเราก็สามารถผลิตได้ประมาณ200กว่าถุงนะคะ ถุงหนึ่งก็บรรจุประมาณ90ถึง100กรัมนะคะก็เริ่มปอกตั้งแต่ประมาณ7โมง 7-8 โมงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะ เสร็จน่าจะประมาณบ่าย 3 โมงค่ะเสร็จสิ้นขั้นตอนทางด้านนี้ จากเริ่มแรกเนี่ยก็คือเราแบบขายในละแวกนี้ คือเป็นถุงแบบธรรมดาแล้วก็ขายแถวเนี้ยฝากร้านค้าขายอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอช่วงแบบเราขยายเริ่มออกไปข้างนอกเราก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งรูปแบบถุงอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็โอเคก็ไปได้ ถึงกลางกรุงแล้วค่ะ แล้วก็ไปต่างจังหวัดด้วย <laughs> การต่อยอดกองทุนก็ เป็นสิ่งที่โอเคที่ว่าสมาชิกได้มีรายได้ก็ได้ต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะ คือบางคนนี่อาจจะออกไปแต่ก็จะมีบางส่วนที่เขา ที่สะดวกเขาก็เข้ามาทดแทนค่ะก็ทำให้ตรงนี้เราก็ อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ เจ้าหน้าที่ก็มีการแบบ ให้ความรู้ตั้งแต่แรกมา แล้วก็ ถ้าเราแบบสงสัยอะไรหรือว่าติดขัดอะไรเราก็สามารถติดต่อทางพัฒนาได้ตลอดเวลา แต่โดยมากก็คือก็จะไม่ค่อยไปรบกวนเท่าไหร่เพราะเราก็ เข้าใจในเรื่องของระบบดีแล้ว เดิมแรกเริ่มเนี่ยมีแค่2รสคือหวานกับเค็ม แต่ทีนี้ว่า เราคิดว่าเอ๊ะถ้า2รสเนี่ยเราจะตอบโจทย์ในเรื่องของตลาดได้ไหมเพราะว่าเด็กวัยรุ่นจะชอบทานพวกรสชาติต่างๆก็เลย ลองรสอื่นๆดูบ้างซึ่งสรุปมาก็คือได้เป็นปาปริก้าบาร์บีคิวและ sour cream ที่เป็น มาตรฐานค่อนข้างสูงที่เด็กๆหรือว่าคนรุ่นใหม่จะชอบมากกว่า ก็อยากจะขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้สตรีทุกๆคน ที่อยากที่จะมีอาชีพนะคะ แล้วก็ เป็นการสร้างโอกาสให้ ทุกๆคนในกลุ่ม ในละแวกบ้านเรานะคะ ในตำบลเราได้มีอาชีพมีรายได้นะคะ ซึ่ง ทำให้เราเนี่ย ได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว นะคะ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีในของ กองทุนบทบาทสตรีนะคะ